มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เราไม่ทิ้งกันรอบสอง โครงการใหม่ ใครมีสิทธิ์บ้าง เช็คด่วนค่ะ หลังได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีกับโครงการเยียวยาประชาชนผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆคนละ ห้าพัน บาทในช่วงระยะเวลา สาม เดือนค่ะ นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีแผนจะเดินหน้ามาตรการในระยะที่สอง โดยใช้ชื่อว่าก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันสู้ภัยค่ะ ซึ่งวันนี้ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้นัดผู้บริหารธนาคารแต่ละแห่งมาหารือร่วมกัน ก่อนที่จะตกผลึกประกาศมาตรการนะคะ แต่เมื่อรัฐมนตรีเศรษฐกิจลาออกทั้งสี่คนก็ต้องติดตามต่อ ว่าการประชุมช่วงบ่ายวันนี้จะยังเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการนะคะ โดยโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันสู้ภัย เบื้องต้นว่ากันว่าจะเป็นการบูรณาการหน่วยงานในสังกัดสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ ดูแลเยียวยาประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจ นอกจากนั้นจะมีการตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันเพื่อติดตามรับทราบความเดือดร้อน พร้อมเร่งเยียวยาฟื้นฟู สร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับประชาชนด้วยค่ะ และในรอบนี้นะคะ คนที่ได้รับเงินก็คือ ผู้ที่ไม่เคยได้ในรอบที่แล้วนะคะ และผู้ที่ได้ในรอบแรกที่มีสิทธิ์ได้เช่นกัน โดยทางคลังนะคะจะพิจารณาต่อไป โดยรายละเอียดนะคะจะแจ้งหลังจากประชุมกันอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ